สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาอยู่ช่องออกัสนะคะ ตอนนี้เรามาทำนูกัตกันค่ะ ก็ส่วนผสมที่ต้องใช้ซีเรียลค่ะ ขนมปังแครกเกอร์ แล้วก็มัชเมลโล่ แล้วก็ลูกพรุนแห้งไร้เมล็ดค่ะ เริ่มเลยนะ แล้วก็จะมาเทมัชเมลโล่ใส่ถ้วย แล้วก็เอาไปเวฟกันเลยนะคะ แล้วก็จะมาเวฟกันเลยนะคะ เวฟ 2 นาทีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดูว่ามันนี่ได้ยัง ของเราก็จะพอได้แล้วนะคะ อันนี้ไม่ถึง 2 นาทีใช่ไหม
1 นาที
ใช่ เราก็จะมาลองดูกันนะคะ
คนดิ
เอ้ย มาดูดิ มันยืดด้วย ไปแช่ตู้เย็น เราก็มาแช่กันเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องฟิตไว้นะ สักกี่นาทีดี
ประมาณ 40 นาที
10 นาทีพอ
แล้วค่อยดูอีกครั้ง แล้วก็จะมาตัดกันเลยนะคะ
ไม่ต้องใส่ ใส่จานนี่เลย
ถ่ายรูปได้ ถ่ายรูป
อ่ะยกมาชิมดูดิ
แล้วก็จะมากินกันเลยนะคะ
ชิมปลายนี่ก่อนก็ได้
นี่ค่ะข้างในเป็นแบบนี้
อะไรนะ
อร่อยมาก
อร่อยไหม อ่ะกินให้เ
ฮะ
กินเอง
ทุกคนลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย
ไป ฝากอะไร
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย